สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ วันนี้ก็เรานะครับ จะได้มาพิจารณานะครับ หุ้นทานตะวันนะครับ ทิปนะครับเขาทำอะไรยังไงนะครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่า นะครับเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลสูงนะครับในอัตราประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างนี้นะครับ Dividend Yield นะครับ ดี ไอ วาย นะครับ ไม่ใช่ร้าน ดี ไอ วาย นะครับ เป็น Dividend Yield นะครับอัตราเงินปันผลตอบแทนเพื่อนๆบอกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียว อยากให้ นำเสนอแล้วก็แสดงความเห็นนะครับว่ามีมุมมองอย่างไรอะไรยังไงนะครับเราก็จะมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับเขาผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์พลาสติกแล้วก็ผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับพลาสติกเนี่ยนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าทิปเป็นยังไงนะครับในส่วนของข้อมูลบริษัทเพื่อนๆสามารถที่จะเปิดเว็บไซต์ เซ็ตเทรด ดอท คอม แล้วก็เข้ามาดูด้วยกันเลยนะครับ ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ราคาพาเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับอยู่ในหมวดนะครับสินค้าอุตสาหกรรมใช่ไหมครับหมวดธุรกิจบรรจุภัณฑ์นะครับกลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าอุตสาหกรรม ราคาพาน่ารักเลยทีเดียวนะครับหนึ่งบาทนะครับ ในส่วนของการจ่ายปันผลนะครับ เออก็ไม่ได้นะครับไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ว่านะครับไม่ต่ำกว่าร้อยละเท่าไหร่หรือไม่เกินร้อยละเท่าไหร่นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคณะกรรมการนะครับ แต่เขาก็จ่ายปันผลมาอย่างยาวนานนะครับ เข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เพื่อนๆลองนึกดูนะครับถ้า หกสิบเจ็ดเนี่ยกี่ปีนะครับหกสิบเจ็ดเนี่ยกี่ปีนะครับ หกสิบแปดกี่ปีอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ลองคำนวณดูสามสิบกว่าปีแล้วนะครับอันนี้เราจะมาดูในส่วนของนะครับทุนชำระแล้วแล้วก็ใน การพัฒนาเติบโตนะครับของจากทุนจดทะเบียนทุนจดทะเบียนแปดสิบเก้าล้านตีไว้เก้าสิบนะครับเก้าสิบล้าน นิดเดียวเองนะครับทุนจดทะเบียนนะครับเก้าสิบล้านนะครับเพื่อนๆลองดูว่า Market Cap เนี่ยไปเท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวเราดูในส่วนของ ในส่วนของ Fact Sheet นะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า Market Cap อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านเห็นไหมครับถ้าขึ้นไปสูงสุดในรอบห้าสิบสองสัปดาห์ก็ยี่สิบเก้าบาทครึ่งนะครับลงมาต่ำสุดยี่สิบสี่บาทอันนี้ก็อยู่ในช่วงโซนล่างนะครับก็มีความน่าสนใจนะครับเพื่อนของเราก็เลยขอกันเข้ามานะครับในส่วนของ EBITDA นะครับ อี วี นะครับ Enterprise Value นะครับมูลค่ากิจการเมื่อเทียบกับกำไรก่อนต้นทุนทางการเงินดอกเบี้ยและภาษีและค่าเสื่อมราคาเนี่ยนะครับ มีส่วนลดสูงอยู่นะครับมีส่วนลดอยู่ถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีส่วนลดนะครับมี discount อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เทียบกับมูลค่ากิจการนะครับ มูลค่าตามบัญชีมีส่วนลด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้พูดถึงว่า เอ็ม โอ เอส ไหมอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ถ้าใครประเมินมูลค่าหุ้นเป็นก็จะต้องไปเจาะลึกอีกนะครับว่ามันมีคุณภาพขนาดไหนนะครับมูลค่าตามบัญชีเนี่ยมีการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญหรือเพื่อนๆเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆก็สามารถประเมินออกว่าเขามีทรัพย์สินเนี่ยที่มีตัวตนตามมูลค่าทางบัญชีเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับมันมันตามนั้นจริงหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ฝากกันต่อไปนะครับ พาสิบบาทเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาทนะครับตอน ไอ พี โอ ถ้าหนึ่งบาทนี่ก็เหลือ หกจุดเจ็ด นะครับ หกจุดเจ็ด เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ที่ ไอ พี โอ เข้ามาได้รับปันผลเนี่ยโอ้โหคุ้มเกินคุ้มเลยหุ้นตัวเนี้ยนะครับถ้าใครได้ตั้งแต่ราคา ไอ พี โอ เนี่ยนะครับ ได้กำไรทั้งสองส่วนเลยทั้ง ส่วนของเงินปันผลนะครับเหมาะสำหรับ Defensive Investor นักลงทุน วี ไอ เชิงรับเน้นรับปันผลแล้วก็ ส่วนการเติบโตของราคาหุ้นเป็นผลพลอยได้นะครับก็พูดง่ายๆคือหุ้นสี่เด้งห้าเด้งหกเด้งเจ็ดเด้งนะครับในส่วนของในส่วนของนะครับ capital gain นะครับขึ้นอยู่กับว่าต้นทุนแต่ละคนเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วคราวนี้ก็ ในส่วนของปันผลนะครับปันผล มันอยู่ที่ต้นทุนนั่นแหละนะครับเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับก็จะไม่เท่ากันนะครับใครต้นทุนถูกก็ได้รับปันผล เยอะนะครับเพราะว่าต้นทุนถูกนะครับอย่างเราซื้อห้าบาทไปขายสิบบาทอีกคนหนึ่งซื้อเจ็ดบาทไปขายสิบบาทนะครับต้นทุนถูกก็จะได้กำไรเยอะกว่านะอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ เขาจ่ายปันผลปีละสองครั้งนะครับค่อนข้างจะน่ารักเลยทีเดียวนะครับก็ปกติแล้วก็คือ บาทนะครับบาทกว่านะครับ บาทกว่าๆเลยทีเดียวนะครับถ้าถ้าบางปีนะครับกำไรเยอะนะสองบาทกว่าอย่างนี้นะครับอย่างปีนี้นะครับปีหกแปดในช่วงประมาณนี้ก็จ่ายปันผลครั้งที่หนึ่งก็อยู่ที่บาทหนึ่งนะครับครั้งที่สองก็อาจจะประมาณสัก นะครับหกสิบห้าสตางค์อย่างเงี้ยถ้าหกสิบห้าสตางค์นะครับถ้าเราเอาหารด้วยยี่สิบห้าบาทนะครับเพื่อนๆว่าจ่ายปันผลเท่าไหร่ลองดูนะครับ อ่า หนึ่งจุดหกห้า หารด้วยยี่สิบห้าบาทคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับอ่าถ้าใครๆต้นทุนตอนนี้นะครับยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบหรืออ่ายี่สิบห้าบาทลงมานะครับถ้าผมแบบเราใช้แบบ มาตรฐานขั้นต่ำนะเอาสักไม่ต้องถึงสองบาทเอาสักบาทหกสิบห้าสตางค์เนี่ยก็ตีไว้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของการจ่ายปันผลหุ้นตัวไหนจ่ายปันผลในอัตรานะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉลี่ยต่อปีขึ้นไปมีความน่าสนใจนะครับ เราไปตรวจสอบสุขภาพกันหน่อยนะครับว่าหุ้นตัวนี้สุขภาพเป็นยังไงนะครับ มีความน่ารักหลายประการนะครับมีความน่ารักเรื่องของ เงินสดด้วยนะครับเงินสดนะครับมีอยู่หกร้อย ห้าสิบ ล้านเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ ความ รอบคอบนะครับสภาพคล่องสุขภาพของหุ้นเนี่ยเราต้องการ ซี อาร์ หรือ Current Ratio เนี่ยสองเท่าขึ้นไปใช่ไหมครับหุ้นตัวนี้นะครับผู้บริหารอยู่ในตลาดมาสามสิบกว่าปีนะครับโคตรมีความรอบคอบเลยนะครับหนี้สินก็โคตรน้อยเลยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือสบายมากเลยนะครับ ในส่วนของวงจรเงินสดนะเก็บหนี้ได้นะครับสามสิบหกวันเอาไปชำระเจ้าหนี้การค้านะครับสามสิบเจ็ดวันเนี้ย เก็บหนี้สี่สิบเอ็ดไปชำระสี่ สี่สิบสองไปชำระสี่สิบเอ็ดเก็บหนี้ได้ห้าสิบสองวันนะครับปีที่ผ่านมาเอาไปชำระสี่สิบสี่วันก็นะครับไม่ได้ห่างเท่าไหร่นะสภาพคล่องสูงอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับจ่ายก่อนแค่ไม่กี่วันเองเนี้ยนะครับ ธุรกิจค่อนข้างจะนะครับมีความแข็งแกร่งเรื่องของสุขภาพเรื่องของงบดุลนะครับคราวนี้ราคาที่มันตกร่วงลงมาเนี่ยมันเกิดจากการที่นะครับงบกระแสเงินสดเนี่ยนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ งบกระแสเงินสดถ้าเป็นบวกเนี่ยธุรกิจทำแล้วนะครับมีกำไรนะครับปีล่าสุดปีหกเจ็ดทั้งปีที่ผ่านมานะครับทำธุรกิจแล้วไม่ได้เงินเลยนะครับไม่มีเงินเลยแถมติดลบอีกห้าสิบแปดล้านนะครับ แล้วคราวนี้ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วทำไมกำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยมันถึงมากกว่าปีก่อนหน้านั้นนะครับแต่ปีอื่นๆก็ประมาณสี่นะครับทำไมมันมากกว่าอย่างเงี้ยอันเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องไปเจาะลึกว่ามันมีการขายเรื่องของทรัพย์สินหรือไม่นะครับอย่างในส่วนของตรงเนี้ยนะครับปีหกหกเนี่ยมีการขายทรัพย์สินออกไปนะครับทรัพย์สินของบริษัทถ้าเป็นลบเนี่ยคือลงทุนแต่ถ้าเป็นบวกเนี่ยก็คือขายเงินลงทุนในบริษัทลูกหรือว่ามีการนะครับขายทรัพย์สินของบริษัทออกไปนะครับจึงทำให้มีตรงนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เพื่อนๆต้องไปตรวจสอบเองนะครับว่ามันมีการนะครับ มันมีการขายทรัพย์สินออกไปหรือไม่เพราะว่ากำไรจากการดำเนินงานติดลบนะครับแต่นะครับกำไรสุทธิเนี่ยมันมีสูงอย่างเงี้ยอันนี้เพื่อนๆต้องไปตรวจสอบนะครับในส่วนของกิจกรรมการจัดหาเงินถ้าเป็นลบเนี่ยดีก็คือจ่ายปันผลนั่นเองนะครับอันนี้ก็โอเคเลยนะครับในส่วนของงบตรงเนี้ยนะครับที่ราคาตกลงลงมาเพื่อนๆก็น่าจะทราบว่าผลจากการดำเนินงานปีที่ผ่านมานะครับมันติดลบนั่นเอง แต่ว่ายังคงอัตราการจ่ายปันผลแล้วก็กำไรสุทธิต่อหุ้นในระดับเกินสามบาทขึ้นไปได้นะครับอันนี้ก็เรานะครับไม่ได้ดูแค่ปีเดียวนะครับฉะนั้นแล้วเราต้องดูอย่างน้อยสักสองปีสามปีนะครับเราเราดูไปอีกสองปีนะครับนะถ้า นะครับกำไรจากการดำเนินงานติดลบอย่างเงี้ยสองปีเราต้องพิจารณาออกจากการลงทุนในหุ้นตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นปีเดียวนะครับแต่ว่ามีจ่ายปันผลอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นข้อดีโคตรๆนะครับคุณเบนจามินเกรแฮมเนี่ยบิดาแห่งการลงทุนแบบเน้นคุณค่านะครับอ๋อถ้าบริษัทขาดทุนนะครับแต่ว่ายังมีจ่ายปันผลอยู่เงี้ยนะครับถือว่าผู้บริหารเนี่ยนะครับมีความรอบคอบแล้วก็ฉลาดนะครับ เรามาดูในส่วนของรายได้นะครับของทิปบ้าง รายได้โตเสถียรหรือไม่นะครับ หรือนะครับ กำไรสุทธิเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รายได้ สามพันเจ็ดร้อย สี่พัน สามพันสี่ร้อย แล้วก็ขยับขึ้นมา สี่พันสามร้อย นะครับ รายได้จากการดำเนินงานนะครับ อันนี้เป็นรายได้จากการดำเนินงานเลยนะครับ รวมต้นทุนและค่าใช้จ่ายเห็นไหมครับ มัน สามพันเก้าร้อย นะครับ คราวนี้ในส่วนของนะครับ ในส่วนของ สามพันเก้าร้อย ใช่ไหมครับ ถ้า จากตรงเนี้ยนะครับ เราเอาไปลบออกมันก็จะเหลืออยู่นะครับ สามร้อยห้าสิบห้า สามร้อยห้าสิบห้า นะครับ ต้นทุนนะครับ กำไรก่อนต้นทุนนะครับ ก่อนต้นทุนทางการเงินภาษีอย่างเงี้ยนะครับ สี่ร้อย กว่าล้านนะครับ จากตรงเนี้ยเราเห็นเนี่ยคือ สามร้อย กว่าล้าน นี่ขยับมา สี่ร้อย กว่าล้านนะครับ มีการขายทรัพย์สินออกไปบ้างนะครับ กำไรสุทธิก็อยู่เหลือเท่านี้นะครับ เพราะหลังจากจ่ายภาษีแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ชำระหนี้บ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับ ในส่วนของ อาร์ โอ อี สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นเป็นยังไง ถ้า แปดถึงสิบสอง ดีมาตรฐานนะครับ ถ้า สิบห้าถึงยี่สิบ เนี่ยคือดีมาก ก็อยู่ในเกณฑ์ดีมาตรฐานนะครับ ไปหาดีมากนะครับ ความรู้ความสามารถของผู้บริหารที่สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับนักลงทุนหรือผู้ถือหุ้นอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะไปเพิ่มในส่วนนี้จาก สองพันสาม เป็น สองพันห้า สองพันหก สองพันเจ็ด เห็นไหมครับ เติบโตขึ้นในแต่ละปี อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ แล้วถามว่าสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นในอัตรา เปอร์เซ็นต์ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย แล้วจ่ายปันผลเท่าไหร่ เพื่อนๆก็ดูตัวเลขนะครับ เฉลี่ยแล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ตอนนี้ราคามีส่วนลดจากมูลค่าทางบัญชีก็คือ สามสิบ บาทเนี่ย ตอนนี้ นะครับ ขายอยู่ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบ ยี่สิบสี่บาทสี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นอย่างนี้ พี อี เฉลี่ย สาม ปีไม่เกิน สิบห้า เท่า ปีล่าสุดไม่เกิน ยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเป็น defensive stock นะครับ ก็คือเน้น เน้นปันผลอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยนะครับ เราไม่ได้มองเป็น growth stock นะครับ เรามองเป็น defensive ไปนะครับ หุ้นแบบ รับเน้นรับปันผลไป ส่วนส่วนต่างราคาพวกนี้นะครับ จาก ยี่สิบสี่ บาทเป็น สามสิบ บาท อันนี้เป็นผลพลอยได้นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับพอร์ต เกษียณเร็วเกษียณรวย ถ้างบการเงินดีนะครับ ผ่านการไตร่ตรองพิจารณา นะครับ ด้วยตัวของลงทุนเป็นอย่างดีแล้วนะครับ เพื่อนๆตัดสินใจนะครับ ว่าจะซื้อจะถือจะขาย หรือจะเอาไว้ใน watch list นะครับ นั่งดูเฝ้าดูเฉยๆ หรือจะทิ้งลงถัง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสติปัญญาในหุ้นของเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ว่าจะมีมุมมองต่อหุ้นตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ เขาเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์นะครับ เนี่ยครับ หีบห่อพลาสติกต่างๆเนี่ยนะครับ ที่เขาบรรจุอาหารขนมนมเนยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ สีสันน่ารักเลยทีเดียว อันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับ เออ อาจจะมีหลอดดูดบ้างอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆก็ คงเคยได้ใช้สินค้าของบริษัทเนี่ยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆและสบายใจขอบคุณครับ